เอาครับ
อ่า
คู่นี้ครับ ซ้ายเขียวเหนี่ยวทรัพย์ขวาเขียวกระชากทรัพย์ดูครับว่าคันไหนคันไหนจะเต็งครับ
ภูรินขอบคุณที่กดติดตามครับ
น่าจะได้ ล้อหลุดเลยเหรอ เบิร์นยางหน่อยครับเบิร์นยาง ไหนดูเบิร์นยางโชว์หน่อย ขายกระบะเจ้าชู้ด้วยนะ ทำได้เหรอน่าจะทำไม่ได้อะล้อหลุดเลยเหรอ
อ่า
ลำบากช่างเลยทีนี้ล้อหลุด อ้าวเดี๋ยวเฮ้ย
ชุมชนท้องถิ่นนะ
แล้วใครล่ะฝั่งเนี้ย เฮ้ย ขยับหน้ามาเลยขยับหน้ามาเลยขยับหน้ามาเลยเบิร์นยางโชว์หน่อยครับเบิร์นยางโชว์หน่อย เดินหน้ามาหน่อยครับเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาหน่อย เบิร์นยางโชว์หน่อยครับ เดี๋ยว ขันขาว ขายเจ้าชู้เป็นไง เบิร์นยางเป็นไหม
ทีไอขอบคุณที่กดติดตามครับ
สี่สี่เดือนครับ เรียบร้อยครับน้องชายแล้วน้องชายล่ะน้องชายล่ะ
ฮาน่าสิบเอ็มขอบคุณที่กดติดตามครับ
มีท่าว่ะคนปล่อยมีท่าว่ะ คนปล่อยมีท่าว่ะ เอาว่า แล้วเบิร์นยางกันไปคนละรอบ
ขอบคุณที่กดติดตามครับ
อีกแล้วโอเคครับน้องชาย สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ วันนี้คนดูเยอะมากวันนี้คนดูเยอะมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน
ของขวัญขอบคุณที่กด